วัสดีค่ะวันนี้วันอาทิตย์ที่19นะคะวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงที่แคลิฟอร์เนียนะคะพอดีเจ้านายเอารถคันสวยออกมาโชว์ก็เลยจะถ่ายไว้ลง Youtube ให้นี่คารอรเด็กรุ่นปีไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วต้องถามเจ้าของรถค่ะไม่ทราบว่าไปไหนแล้วเดี๋ยวให้เข้ามาก่อนนะคะแล้วเขจะถาม ี๋ยวก็รอเข้ามาก่อนนะคะโอเคค่ะนี่เจ้าของรถกลับมาแล้วของมิสเตอร์วิลอาร์บี้นะคะนี่คือเจ้าของรถค่ะ Can you say hiHiWhat <laughs> is the car of the, this y e a r for t h e car I don't k n o w 1963 i CadillacOkayThank youHe should have another car like white color But the red one, yeah. Yeah, this one red. The other one white. White and red. Yeah. But he have to re engine every week, so he have to drive every week. That's right. That's right, That's correct. All right. Okay, baby. See you later. Yeah. From California in Bye, can